สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องสองศีรษะหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับเว็บไซต์มีชื่อว่า KD-Video นะ ตัวนี้ผมก็กดลิงก์มาจากเพื่อนในกลุ่มนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะครับ ตัวนี้ดูวิดีโอนะครับ เขาบอกว่า 1 นาทีเนี่ยจะได้อยู่ที่ 60 เซนหรือว่าเป็นเงินประมาณ19 บาทนะครับ ลงทะเบียนใหม่เนี่ยได้ 10 ดอลลาร์นะ หรือว่าเป็นเงินอยู่ที่ 327 บาทนะครับและแนะนำเพื่อนจะได้ 40% ของเพื่อนๆนะ ผมไปหาข้อมูลดูแล้วมัน ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากนะ เพราะว่าดูวิดีโอเนี่ย มันจะได้ขนาดนี้นาทีละ 19 บาทนะครับ เดี๋ยวลองหาดูวิดีโอมันจะใช้เวลากี่นาทีนะครับในส่วนของการดู ตัวนี้ผมลองเชื่อมต่อในส่วนของ Facebook เข้ามานะ เดี๋ยวลองดูตัวแรกนะครับเนี่ย ถ้าดูวิดีโอตัวนี้ได้ 6.85 ดอลลาร์นะครับ ถึงเงิน224 บาทนะ เริ่มดูวิดีโอ เดี๋ยวผมขอปิดก่อน โอ้โห ดูไป 680 กว่าวิก็ประมาณ 11 นาทีกว่านะครับ แล้วตัวนี้ เนี่ยไม่สามารถดูวิดีโอชั่วคราวขณะดูได้ เฮ้ยมันจะได้อยู่ 200 กว่าบาทจริงเหรอ เดี๋ยวทีนี้มาดูในส่วนของการถอนนะ มันมีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเข้าดู เมนก่อน การถอน พื้นที่ ผู้ใช้นะครับ withdraw นะครับ ดูดิ ขึ้นอะไรบ้างเนี่ย เบิกเงิน มีหลายอันให้เลือกนะ เดี๋ยวมันถอนขั้นต่ำเท่าไหร่เนี่ย มันไม่ได้บอกนะครับ เดี๋ยวผมลองกรอกใส่ดู จะได้รู้ว่ามัน ถอนขั้นต่ำเท่าไหร่ แต่ส่วนตัวผม ไปหาใน YouTube หรือมันน่าจะได้ยากนะครับเนี่ย โอ้โห ถอนขั้นต่ำ200 ดอลลาร์นะ แต่ไม่ใช้เวลามันไม่นานนะ ที่จะถึง200 ดอลลาร์นะครับ แต่ว่า ผมคิดว่า น่าจะยากที่จะได้เงินจริงนะครับ อันนี้ทีนี้ตัดมาดูใน YouTube ที่ผมหาเงินนะครับ ไอ้ที่ผมมาหาข้อมูลพูดผิด มาหาข้อมูลก็ไม่ค่อยได้เจอหรอก แต่ว่าเจอแบบ รูปแบบคล้ายๆกันนะครับ เนี่ย คุ้นไหมครับเนี่ย ชื่อตัวนี้จะเป็นอะไร SVE Money ตัวนี้จะเป็นอะไรเนี่ย Endo Video เนี่ย เขาก็บอกว่านี่ครับ This website is fake ก็คือเว็บไซต์เนี่ยมัน เป็นเว็บไซต์ปลอมนะครับ มันไม่จ่ายจริงหรอก อันนี้ผมก็ลองหาดูละ ก็คือคงไม่จ่ายนะครับสำหรับ ตัวนี้ โอเคสรุปนะครับ ใครที่เล่นตัวนี้ผมไม่แนะนำให้เล่นต่อนะ ก็คือคงไม่จ่ายหรอก หรือว่าจะลองทดสอบก็ได้นะครับ เพราะว่ามัน ถอนขั้นต่ำ200 ดอลลาร์ แต่ว่ามันค่อนข้าง ที่จะทำได้เร็วนะครับ แต่ว่า ถ้าถามว่าจะได้เงินจริงไหมตัวนี้ผมไม่รับประกันนะครับ เพราะว่าดูมันน่าจะได้ง่ายเกินไปนี่ก็คง ไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆนะครับ ส่วนใหญ่มันจะหลอกเราดู ดูวิดีโอดูอะไรต่างๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ